สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านบาโบโซลาเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้องเบิ่งอีกแล้วมื้อนี้ความเจริญของประเทศไทย ตอนนี้บาโบอยู่ที่ย่านสีลมเนาะพี่น้องเนาะ สาทรนราธิวาสนะฮะ บนรถไฟฟ้าเนี่ยฮะสถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆพี่น้อง สวยงามขนาดใดตื่นตาขนาดใดโอ้ยสิ่งที่บาโบยังไงเห็นนี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แงนขึ้นไปแถบข้อสีหักพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บนตึก King Sky บนตึก King Tower มหานครเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยนะฮะซึ่งมีความสูงจากพื้นดินนะฮะ314 เมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะมีความสูง78ชั้นปาด คืออลังการแท้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเห็นอีหยังบางอย่างบ่ด้านบน อยากขึ้นไปเด้อยากขึ้นไปเห็นอยากขึ้นไปสัมผัสเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ หาโอกาสจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ๋ยเก็บเงินเก็บทองจักหน่อยก่อนจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งยอดวิวด้านบนความสวยงามที่ตื่นหูตื่นตา อีกจักเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ยงามหลายงามหลายพี่น้องนะฮะเดี๋ยวบาโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศอีกฝากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องว่าจะสวยงามขนาดใด ว้าว Hello นี่คือนะฮะสถานีรถไฟฟ้า BTS พี่น้องเอ๋ย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะขั้นบ่ออกจากบ้านกับบ่เห็นด่านแดนไกลเนาะพี่น้องเนาะ สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนนะฮะสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับนอน เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากพี่น้องเอ๋ยนะฮะตื่นตูตื่นตา อลังการขนาดเลย ว้าวมาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่นะฮะจะ ให้พี่น้องได้เห็นและสัมผัสกับ ภาพบรรยากาศบนรางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ บนรางรถไฟที่สวยงามนะฮะ แล้วก็สิเห็นนะสกายวอล์กที่เป็นงาช้างเนาะพี่น้องเนาะ บนสี่แยกนะฮะสาทรนราธิวาสเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมีสาทรเหนือและสาทรใต้ ว้าว นี่คือความอลังการ นี่คือประเทศไทย งามบ่พี่น้องงามบ่บ่าวโบมักหลายเด้มักหลายเด้ ฝั่งนี้ก็สิเป็น ตึกเนาะตึกที่บ่าวโบมีความใฝ่ฝันอยากจะขึ้นไปสัมผัส นะฮะเพิ่นว่ามีจุดชมวิวที่สูงที่สุดนะฮะ ของประเทศไทย ว้าวมาอีกแล้วรถไฟฟ้าก็ที่ว่ามาบ่ขาดสาย เดี๋ยวบาโบจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงว่าจะ มีหยังที่น่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามบาโบลงไปเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะบนความ ตื่นเต้นนะฮะบนความ หรูหรา บาโบเองจะย่างลงมาสัมผัสกับบรรยากาศ
It's going to take only 2 or 3 minutes of your time.
หน้า ห้างเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าหน้าตึก
Answer the question of your name and your phone number just that, and you can have the right
King Tower มหานคร โอ้โห
lucky draw in the box.
ฟังนี่พี่น้องเอ้ย
The lucky draw here contains a coupon of 100, 200,
บรรยากาศก่อนวันคริสต์มาสนะฮะบรรยากาศก่อนวันปีใหม่มื้อนี้บาโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสผ่านไกลผ่านทางมา
You also have linen bag, you also have chocolate,
หลายๆจุดของกรุงเทพเมืองไทย
lot of items inside you can get it for free. This is a Santa giving activities at the end of the year that we're going to give the profit gift.
นี่เลย ครับ บรรยากาศด้าน ล่าง โอ้โห
Moreover, we also have a 100 voucher that you can get for free and you can use for
จะบอกกันเลยว่าสวยงามอลังการมากเลยพี่น้องเอ๋ย
everything inside Bristol from the second floor to the fourth floor. It's very easy and you don't have to
จากจุดฝั่งนี้นะฮะความสะดวกสบายบนรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ
chocolate like 200 baht, you pay only 100 because this voucher is going to pay instead of you. Moreover, we also have the items with 30% to 70% discount. And also if you buy two items at the same time, you're going to get 50% on top of that.
โอ้โห สวยงามมากพี่น้องเอ๋ย
That means in some items
เงยหน้าขึ้นไปเบิ่งอีก บาทกันนะ
will have the 70% discount already, you have to pay only 50% of the regular price.
คือ สูงแท้เนาะ
มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะเดินมาร่วมกิจกรรมตรงนี้กันได้ค่ะ
คือสูงแท้เด้พี่น้องเอ๋ยสูงแท้สูงแท้
Would you like to get the lucky draw? It's for free. Everything is for free here. It's a Santa giving activity is for free.
อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ ต่าง จังหวัดได้ขึ้นมาเห็นน้ำบาวโบเด้พี่ น้องเอ๋ยความงามที่
Before you get in the first door by King Power in the building, before you buying something, would you like to get the voucher right here?
สัมผัสด้วย สายตา เนาะพี่น้องเนาะ บอกกันเลยว่างามหลายงามอีหลี
มาร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
มื้อนี้บ่าวโบก็ถือว่าบ่ได้ขึ้นไปเด้อบ่ได้ขึ้นไป
เรามีให้คุณ
สัมผัสกับบรรยากาศ
Hi, would you like to get the Santa giving activity?
ด้านบนเนาะพี่น้อง เนาะ
We have the lucky draw.
เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการ เข้าไปรับชมพี่น้องเอ๋ย จึงได้เบิ่งเพียงแค่ด้านนอกและด้านล่างไปซะก่อนนะฮะมีโอกาสนะฮะ บ่าวโบจะขึ้นไปแน่นอน จากจุดนี้เดี๋ยวบ่าวโบก็สิไปบนสกายวอล์กนะฮะช่องนนทรีเนาะพี่น้องเนาะบนง่าช้างบน
Get this
ถนนสาทรนราธิวาส
only your name and your mobile phone, just that.
อีกเทื่อหนึ่ง
Just register.
ทุกท่านครับนี่คือความเจริญทุกท่านเอ๋ยนะฮะที่บ่าวโบเองเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านนะฮะ บนสี่แยกเนาะพี่น้องเนาะ สี่แยกสาทรนะฮะตัดกับ ถนนนราธิวาส หรือว่าสี่แยกช่องนนทรีนั่นเองนะฮะสวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมน้ำบ่าวโบน้ำเด้อมื้อนี้ ท่านไหนที่อยู่ทางฝั่ง สาทรเหนือสาทรใต้เนาะพี่น้องเนาะ ถนนนราธิวาสทักทายอีกทีหนึ่ง นี่คือย่านความเจริญของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลยว่าถ้ามาย่ามค่ำคืนเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามขนาดเนาะตอนนี้เนาะ บ่าวโบก็ถือว่ายืนอยู่บนสกายวอล์กนะฮะ หรือว่าสะพานลอยฟ้าก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กบนแยกนะสี่แยกสาทรนะฮะนราธิวาส ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะ งาช้างพี่น้องเอ้ย เป็นงาช้างนะฮะ ถามมาย่ามค่ำคืนก็สิเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม หลายกว่านี้หลายเท่าเด้พี่น้อง บ่าวบอกก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นยามมื้อเว้นเนาะพี่น้องเนาะคลิปก่อนหน้าที่เดินทาง พาพี่น้องไปเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืน มื้อนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศยาม กลางเว้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะ นี่แหละคือประเทศไทย มายามใดก็บ่เบื่อพี่น้องเอ๋ย เบิ่งยามใดก็บ่นาย เก็บภาพบรรยากาศฝากตอนพี่น้องไว้ให้ได้เห็นนำ ความสวยงามของประเทศไทย ว้าว ถัดมาฝั่งนี้ก็สีเป็นนะพี่น้องนะ เป็นสวนสาธารณะหรือว่าเป็น สวนลอยฟ้าซึ่งบ่าวโบก็เคยมาแล้วยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมายามกลางเว้นอีกเทื่อนึง เก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่น้องได้เห็น นี่แหละคือความสวยงามที่สัมผัสได้พี่น้องเอ๋ย นี่คือสกายวอล์กหรือว่าเส้นทางที่จะเดินทางไปสวนลอยฟ้าซึ่งบ่าวโบเคยมาย่ามกลางคืนเนาะมื้อนี้ก็อยากมาเก็บภาพบรรยากาศยามกลางเว้นให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำว่าเป็นเฉดเช่นใดเนาะยามกลางเว้นสวยงามขนาดใด พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บนเกาะกลางก็สิเป็นสวนลอยฟ้านะฮะสองฝากฝั่งก็สิเป็นถนนเด้ เบิ่งเอาประเทศไทย ความตื่นตาความตื่นใจมีให้เห็นอยู่ตลอดพี่น้องนะฮะ งามบอพี่น้องงามบอ บ่าวบูว่างามเด้ตื่นเต้นเด้อัศจรรย์ใจเด้ ประเทศไทย เดี๋ยวบ่าวบูจะย่างไปสัมผัสกับอีกฝากฝั่งหนึ่งของฝั่งที่เป็นง่าช้างเนาะพี่น้องเนาะ จะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น สำหรับมื้อนี้นะเป็นเวลาเกือบจะ4 โมงแลงแล้วนะฮะเป็นวันที่24เนาะพี่น้องเนาะเป็นวันที่24ธันวาคมปีพ.ศ. 2566นั่นเองเนี่ยบรรยากาศก่อนปีใหม่บรรยากาศก่อนวันคริสต์มาส อ๋อเดี๋ยวเดินทางไปนำบ่าวโบเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ งามหลายงามบ่ ซึ่งเราจะเดินทางไปอีกยังฟากฝั่งหนึ่งของ ความงามเด้อพี่น้องเอ๋ย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนสาทรครับท่านผู้ชมครับนะฮะ อ่อนซ่อนดีๆพี่น้องเอ๋ยอ่อนซ่อน ความเจริญของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ในสายตาบาวโบเห็นนะแค่จุดนี้จุดเดียวนะแค่ย่านนี้ย่านเดียวกะ โอ้ย เจริญคักเจริญแน่ ถัดมาฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนี่ฮะทางยางกับสะอาดเนี่ย สะอาดงามตามีหลังคาอย่างดี มีกล่องวงจรปิดเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าปลอดภัย การท่องเที่ยวเมืองไทย เน้นความสะอาดเน้นความปลอดภัยนะฮะ ไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว ครบครันเนาะพี่น้องเนาะการเดินทางมาเมืองไทยนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าอีหลีนะกับการได้มาเห็นมาสัมผัส กับวัฒนธรรม น้ำใจของคนไทย อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาเห็นน้ำบาวบูเด้ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ โอ้โห นี่แหละคือความเป็นจริงนี่แหละคือสิ่งที่สัมผัสได้ ว้าว ออนซ่อนน้ำบาโบบอพี่น้องเอ้ยออนซ่อนบอ สำหรับท่านไหนที่เขามาเบิ่งคลิปของบาโบเนาะพี่น้องเนาะมาคลิปของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบนำในเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนบาโบด้วยการมากดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบสิขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยก็จากลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบด้วยการมากดข้ามโฆษณาก็แล้วกัน สุขสบายดีจงเป็นของทานสวัสดีครับ